สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เย็นวันนี้มานะคะ
คะ
ก็มืดก็ค่ำแล้วค่ะเก็บผ้าปูที่นอนเก็บหมอนเข้าบ้านก็จะเอาปลอกหมอนมายัดใส่หมอนแบบนี้เลยค่ะยายกับตากลับแล้วนะคะ
ก็มา แม่จ๋า เนื่องจากยาย
ดังนั้นก็เอาปลอกหมอนมาซักแล้วก็มาตากค่ะ เพื่อที่จะได้เอาเข้าตู้ไว้นอนมาซักมาตากค่ะ
เอาที่
เก็บใส่ตู้ไว้เวลาตากับยายมาจะได้เอามานอนก็ได้ไปส่งตากับยายนะคะ
เมื่อวาน
ใครยังไม่ดูคลิปไปดูได้นะคะพาไปส่งตากับยายค่ะ
แต่ว่า
ออกไปข้างนอกถ่ายคลิปนอกบ้านบ้างนะคะ
ไปบ้าน
เพราะว่าบางครั้งก็อยู่แต่บ้านส่วนใหญ่จะอยู่แต่บ้าน เพราะว่าถ่ายคลิปจะไม่ค่อยถ่ายข้างนอกตากับยายบอกเลยนะอยู่มาก
อยู่ในบ้าน
มันมีแต่ทุ่งนารายละเอียดหรือว่าอยากดูคลิปนะคะ
อยากดู
สามารถไปกดดูได้เลยค่ะมากเลยนะคะ
สนุก
คนสนุกค่ะค่ะ
ล้อเล่น
คนไม่ได้สนุกอย่างเดียว คลิปก็สนุกนะ ไปดูด้วยช่วงนี้ยอดวิวไม่เยอะเลยค่ะ
แต่ว่านะ
เยอะสุดก็หลักร้อย น้อยสุดก็หลักสิบหลักไม่ค่อยฟีดเลยค่ะ
คลิปหน่วย
ไม่แปลกใจค่ะ เพราะว่าลงบ้างไม่ลงบ้างนี้ก็กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมอยู่กันสี่คนถ่ายคลิปตากับยายมานะคะ
มาวัน ตอนเหมือนเดิม
อยู่กันหลายคนก็มีคลิปมีอะไรให้ถ่ายตากับยายก็มานั่งอยู่ด้วยกันก็ถ่ายนู่นถ่ายตากับยายไปแล้วนะคะ
แต่พอนี่
ก็มาถ่ายกันแค่สี่คนแบบนี้ละค่ะ วันนี้ก็มากวาดแบบข้างบ้านตอนเย็นความสะอาดบ้านนะคะ
ส่วนใหญ่การทำ
จะทำช่วงเช้านะคะ ช่วงสายๆในบริเวณบ้านข้างๆบ้านหรือว่าห้องครัวอะไรประมาณนี้ตรงนี้แหละค่ะ
ส่วนบ้าน
จะกวาดตรงเย็น <laughs> ตอนเย็น โอ้ยเนาะโอ้ยขอเสียงแน่ขอเสียงแน่ก็ไม่ค่อยมีภาคก็ภาคผิด
เสียง เสียง
โอ้ยตายเอาใหม่ตรงนี้
เอาใหม่แล้ว
<laughs> ตรงนี้ก็จะกวาดตอนเย็นนะคะ เพราะว่ามันร้อนแดดแล้วมันก็จะมีลมใช้เวลากวาดตรงนี้ก็ใช้นานหน่อยๆนะคะ
และลม
ถ้าไม่ถือที่ตักขยะไปด้วยนานมันกว้างค่ะ
เพราะว่าแน่
แล้วก็ใหญ่ด้วยสังเกตว่าคลิปตั้งแต่ไปดูหมอลำจนมาถึงคลิปไปส่งยายและคลิปนี้ก็ตำแต่ส้มตำดูหมอลำแล้วก็คลิปไปส่งยายนะคะ
ด้วย แต่ว่าคลิปไป
ไปซื้อเอาตำกินเองใช้พ่อตำซะเลยสี่คนก็ช่วยกันทำงานแบบนี้แหละค่ะทำอาหารบ้างทำงานบ้านบ้างทำโน่นทำนี่บ้าง
แต่อันนี้ค่ะ กัน
ส่วนคนขี้เกียจก็คือมะปรางเปรี้ยวค่ะ อยู่เฉยๆรอกินหูซ้ายทะลุหูขวาไม่ค่อยจะช่วยอะไรเลยค่ะ
พูดอย่างเดียว
แต่ทีวีทั้งพ่อก็จะมาตำส้มตำนะคะ
ค่ะ วัน
หนูก็ไปบอกพ่อว่าพ่อตำส้มตำให้กินหน่อยอยากกินส้มตำกินเท่าไหร่ก็ไม่สิบ่จำได้จังใดนอยายเพิ่นบอกว่าให้ตำส้มตำกินแน่เด้อตอนอยู่บ้านยายเพิ่นไปหาบักฮุ่งมาให้เพราะว่าตอนที่ว่าอยู่เฮือนยายมันบ่มีบักฮุ่งเพิ่นเลยไปหาซื้อหาเก็บมาฮุ่งเพิ่นมันก็เหี่ยวอันนี้ก็คือสวยมากเลยค่ะยายสางอะไรก็เอามาให้นะคะอยู่บนรถตอนขี่รถผ่านข้างทางเห็นมะละกอแบบชาวบ้านเห็นที่ว่านั่งรถอัดปลากระป๋องทูน่าก็จมให้ยายฟังว่าก็บ่นให้ยายฟังว่าอยากกินส้มตำก็เลยน่าจะโมโหแล้วมั้งก็เลยเอามะละกอให้แบบหลายๆ
โอ้ยเบื่อ ให้ ว่า มาให้ แต่ เพราะว่าตอน แถวบ้าน ยายแก
แล้วก็มาแบ่งป้าหน่อยแบ่งอาตู้ยายก็โทรมาหาด้วยนะคะ
แล้วด้วย
เมื่อเช้าก็โทรมาหาเที่ยงก็โทรมาหาบอกว่าตำส้มตำกินยังต้องกินให้หมดนะ ถ้ากินไม่หมดยายจะมาตีนะ เห็นบ่นไม่น่าไปบ่นเลย
โอ้
มันแน่นอนอยู่แล้วส้มตำกินได้ทุกวันค่ะไม่เบื่อค่ะของแซ่บมันต้องกินทุกวันแม่จ๋าก็กำลังจะทอดกุนเชียงนะคะ
แม่
กุนเชียงนี้อาดวงเอามานะคะ ขอบคุณอาดวงมากเลยนะคะอาดวงเอากุนเชียงแล้วก็ปลาแห้งมาฝากด้วยค่ะเชียงมาทอดกินนะคะ
เอาคุณค่ะ
จะทอดให้น้องด้วยน้องก็บ่นนะคะ อยากกินแต่มาม่าโอ้ ยจะมากินมาม่าทุกวันมันบ่ได้เด้อมันสิเป็นเศษกินปานพระอร่อยมันเหมือนใครเหมือนคนภาคนี่แหละก็เลือกกินปานพระเหมือนกันก็บอกว่าพ่อตำส้มตำให้กินก็ตำเป็นนะแต่ไม่อร่อยตำกินคนเดียวได้อยู่แต่ตำให้คนอื่นกินบ่คือบ่คือมันจะไม่ได้จ๋าก็ต้มน้ำลวกหมูยอด้วยค่ะหมูยออาก็มาจากหนองคายนะคะหมูยอนี่เป็นหมูสดเลยค่ะไม่มีแป้งแป้งไม่เยอะอร่อยมากกินตอนกลางคืนซะด้วยสิอ้วนก็อ้วนไปเถอะก็กำลังทอดหมูยอเลยค่ะทอด
โอ๊ยเย็น ก็ ตัวเองหน่อย ไม่ได้กิน มามาก อันนี้
<laughs> ทอดหมูยอ
อ่ะ
อาการน่าเป็นห่วงแล้วทอดกุนเชียงอยู่นะคะหมูยอมาแต่ใสบอกแล้วสคงสคริปต์ไม่มีเชื่อได้ยังมีแค่สติเท่านั้นแหละช่วยเราได้เข้าหายใจเข้าสติ
บอก หายใจ
สติสติตั้งสติตั้งสติพักใหม่พักใหม่สติมาปัญญาเกิดแต่ตอนนี้ไปไหนมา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 เอ้ยขวัญเอ้ยอย่าทอดนานนะคะเพราะว่ามันจะไหม้ยังพอได้กินแต่หนูทอดไหม้ค่ะสาดทิ้งทอดให้ไก่กินคนไม่ได้ชอบทอดนานกลัวมันไม่สุกสุดท้ายมาค่ะมาตำส้มตำใส่พริกกระเทียมลงไปแล้วก็น้ำตาลลงไปนะคะเวลาตำมันจะได้ไม่กระเด็นค่ะใส่ถั่วฝักยาวลงไปด้วยยายสาเอามาสาใจดีมากเลยนะคะเดินมาทั้งวันเอาของฝากมาให้เลยตอนกินข้าวนะคะก็โทรไปหาตากับยายค่ะตากับยายนะคะก็กำลังกินข้าวพี่สาวของแม่นะคะก็ทำกับข้าวให้กินเมนูต้มปลาใส่ไข่มดแดงนะคะกับยายกินค่ะแดงก็เป็นฝีมือหนูกับพ่อนี่แหละค่ะไปแย่มาเออพ่อคนเดียวนะไม่ใช่เธอก็มีส่วนร่วมอยู่ส่วนร่วมในการไปถือตะกร้าให้ยายบอกว่าอร่อยมากวันนี้กับข้าววันนี้ก็คืออร่อยมากไปรายงานตากับยายด้วยนะนี่ส้มตำตำแล้วเด้อบ่ต้องจมแล้วเด้อกินหมดเดี๋ยวอีกประมาณเดือนสองเดือนเดี๋ยวก็ได้ไปใหม่ค่ะว่าจะไปเล่นที่บ้านยายยายกับตาก็จะมาอีกแน่นอนถ้าไม่ไปรับก็จะมาส่วนใหญ่จะมาตอนปิดเทอมเล็กแล้วก็เทอมใหญ่ที่ว่ามีคนเฝ้าบ้านให้เช่นตอนที่ว่าลุงปิดหน้ายางนะคะมาอยู่บ้านนี่ลุงก็ไปทำงานแล้วต้องอยู่บ้านค่ะบ้านสามหลังไม่มีคนอยู่ปลาร้านี่คือนัวมากเลยค่ะนัวคักปลาแดกโคตรนัวปลาร้าอย่างเดียวยังนัวไม่พอต้องผงปรุงรส
เขาบอกว่า ทอดกุนเชียง ให้แม่ทอด เพราะว่ากิน บ่ได้กิน ใส่น้ำตาล วันนี้จะ ให้ วันนี้ค่ะ ข้าว ทำค่ะ ให้ตา ไข่มด เออ ตากับ แล้วก็โทรค่ะ แท้ และอี เองค่ะ ค่ะ แต่ตอน ค่ะ เลย ปลา ผงนัว
ภาคผิดภาคถูกจะจบคลิปอีกแล้ววันไหนภาคอย่างมีสติแสดงว่าวันนั้นสติมาแต่ถ้าวันไหนภาคแบบเออติดติดติดขัดขัดแสดงว่าไม่มีสติเด้อ
ถ้า ได้เมาหรืออย่างไรแต่ง่วงนอนง่วงนอนง่วงนอน
มาต่อกันค่ะปิดหน้ายางนะคะทุกคนก็จะมาอยู่ที่บ้านค่ะหรือว่าไม่มีงานทำก็ไปอยู่ที่บ้านพอมีงานทำนะคะก็จะพากันไปทำงานกันค่ะก็ต้องมาเฝ้าบ้านนะคะเพราะว่าก็มีบ้านหนูแล้วก็มีบ้านลุงลงแล้วก็บ้านป้าหลังเลยถ้าไม่มีคนอยู่มันก็ยังไงเนาะบ้านก็อยู่ทุ่งนากับตาก็ชอบมาอยู่ที่นี่นะคะแต่ก็ชอบอยากกลับบ้านเพราะว่าคิดถึงบ้านเพราะว่ากลัวไม่มีคนอยู่บ้านก็ตามภาษาคนแก่ค่ะห่วงโน่นห่วงนี่ห่วงว่ากลัวจะแบบว่ามันจะหาย
แต่บ้าน แต่กับตา สาม ไปซะด้วย ห่วงบ้าน แล้วก็ต้องรอให้การ์ตูนปิดเทอมด้วยค่ะเพราะว่ายายนางจะได้มานะคะการ์ตูนจะได้ไม่ต้องขาเรียน
แต่ว่ามันก็ไม่เป็นอย่างที่คิดเสมอไปนะคะตอนเทศกาลปีใหม่ตอนสงกรานต์อะไรยายกับตาก็มาเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าอนาคตเป็นสิ่งที่เราคาดเดาไม่ได้ค่ะจะเกิดก็ต้องเกิดนะคะดังนั้นยายกับตาจะมาวันไหนก็ได้หมดสองสามเดือนข้างหน้าคิดถึงตากับยายก็จะไปนะคะไปเสาร์อาทิตย์ก็ยังโทรศัพท์หาตากับยายนะคะก็เจอตาศักดิ์เจออะไรอยู่ที่บ้านด้วยค่ะก็คุยกับยายว่า
มาค่ะ อะไรมา อีกค่ะ วันนี้ดี
ตอนที่แบบว่าหน้าฝนประมาณเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนหกนะคะ
เดือนเจ็ด
ก็อยากจะให้พาแบบว่าคนที่บ้านยายตาทวนยายมานะคะ
ส่วน
มาเก็บเห็ดกันนอนสักสองคืนนะคะ
มาค่ะ
ก็บอกว่าเด็กจะปิดเรียนเด็กจะขาดเรียนไหมก็เลยบอกว่าก็มาตอนเสาร์อาทิตย์สิมาวันศุกร์ตอนเย็นกับวันอาทิตย์ตอนเย็นไม่รู้ว่าจะได้มาไหมแต่เขาก็รำคาญเรานะคะเขาก็ตอบว่าเออเออเออโอเคโอเคตอบปฏิเสธ
ก็ได้ ก็เค
<laughs> ตอบตกลงไว้ก่อนนะคะ จะได้มาหรือไม่ได้มาก็อีกเรื่องเด้อค่ะ
มาค่ะ
พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อโทรศัพท์แบบนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะกำลังหาเบอร์โทรศัพท์โทรหายายอยู่ค่ะทุกคนก็ไปทำงานนะคะ
เรียน พรุ่งนี้
พ่อแม่อะไรพ่อก็ทำงานตั้งแต่วันนี้แล้วค่ะ พ่อก็ไปทำงานทุกวันนะคะลุงนะคะกับป้าก็ไปทำงานพรุ่งนี้ค่ะก็พากันไปทำงานนะคะ
ส่วนลุง
ที่สวนยางส่วนป้าอีกคนก็ไปทำงานที่ปั๊มน้ำมันค่ะ ที่เขามาอยู่นะคะ
ที่กันทะลัก
ก็เป็นวันหยุดค่ะ เขาก็ทำกับข้าวอะไรให้ตากับยายจะคิดถึงตากับยายเดี๋ยวก็ได้เจอกันแล้ว
กิน
เดี๋ยวมันก็ชินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
กิน